พอพูดถึงพระรามสองวันนี้เขาแชร์ภาพกันเยอะมากเลยอะ
อืม
ที่สะพานกลับรถเซ็นทรัลพระรามสองสะพานกลับรถจากขาออกมาขาเข้า
ครับ
มันร้าวอ่ะ
มันร้าว มันร้าวอืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือโอ้โหคนใช้ถนนก็อ่ะอ่ะอีกแล้วหรืออีกแล้วหรือ
พระราม สอง อีกแล้ว อะไรงี้ใช่ไหม?
คือไม่ใช่ไม่ใช่ที่เขากำลังสร้างนะคุณผู้ฟังสะพานกลับรถตัวนี้ก็ใช้มาเป็นสิบสิบปีแล้วนะ
นานแล้ว นานแล้วนะครับผม
อืมนานแล้วกรมทางหลวงก็ชี้แจงครับกรณีสะพานกลับรถด้านหน้าโรงเรียนวรรณสว่างจิตก็คือตรงข้ามกับห้างเซ็นทรัลพระรามสองนี่แหละ
ครับผม
เกิดรอยร้าวแตกขึ้นนี่แหละนะฮะหวั่นเป็นอันตรายต่อการใช้รถใช้ถนนตามที่สื่อสังคมออนไลน์ได้มีการเผยแพร่ภาพแล้วก็ข้อความล่าสุดวันนี้นะฮะกรณีสะพานกลับรถด้านหน้าโรงเรียนวรรณสว่างจิตตรงข้ามกับเซ็นทรัลพระรามสองเกิดรอยร้าวนะฮะหวั่นเป็นอันตรายต่อการใช้รถใช้ถนนนั้นกรมทางหลวงเขาได้เร่งดำเนินการตรวจสอบแล้วก็ขอเรียนชี้แจงนะครับว่าบริเวณที่เกิดเหตุอยู่บนถนนพระรามสองกมหกบวกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับพื้นที่ของเขตบางขุนเทียน
ครับ
จากการตรวจสอบแล้วก็ประเมินสภาพทรุดตัวพบว่าสาเหตุเกิดเกิดเกิดจากการทรุดตัวที่ไม่เท่ากันของโครงสร้างที่ช่วยในการที่จะในการปรับการทรุดตัวบริเวณคอสะพานแล้วก็คันทาง
อืม อืม
ทำให้เกิดความไม่สม่ำเสมอของผิวจราจรแล้วก็เกิดรอยแยกครับบริเวณรอยต่อร้าวกันนี่แหละนะฮะชนที่ชนกันของสะพานนี่แหละโดยไม่ส่งผลให้เกิดความเสียหายแบบพังทลายของโครงสร้างสะพานแบบทันทีทันใดซึ่งผู้เชี่ยวชาญนะครับงานสะพานของกรมทางหลวงอยู่ในพื้นที่ครับเพื่อตรวจสอบในรายละเอียดสำหรับการซ่อมแซมทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาวโดยด่วนต่อไปทั้งนี้ทางกรมทางหลวงขอให้ประชาชนมั่นใจนะครับในความปลอดภัยแล้วก็ขอความร่วมมือผู้ใช้เส้นทางปฏิบัติตามป้ายป้ายเตือนแหละแล้วก็ป้ายแนะนำของกรมทางหลวงด้วย
อืม ครับ อืม
ซึ่งมีคือตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงเขาลงพื้นที่แล้ว
อืมนะครับ
เราลงพื้นที่ดูแล้วว่าเอ้ยประเมินแล้วบอกเอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาก็คือในช่วงของคืนวันพุธหน้า
ไปตรวจสอบแล้วนะครับ มันยังได้ ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะครับพุธที่ยี่สิบหกกรกฎาคม
ใช่ครับ
ประมาณกี่โมงนะ
เอ่อ สี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
นะครับ
จนถึงตีสี่ของวันพฤหัสบดีเอางี้คืนวันพุธหน้าถึงเช้าสี่ทุ่มจนถึงเช้าตีสี่ของวันพฤหัสบดีทางกรมทางหลวงเขาจะปิดสะพานสะพานตัวนี้แหละ
ครับ อานะครับ ครับผม
เพื่อที่จะทดสอบนะพฤติกรรมการรับน้ำหนักของสะพาน
อืม
เช็คชัวร์กันให้แน่นอนว่าเป็นอะไรอย่างไรบ้าง
ถูกต้องครับ
ก็ขออภัยในความไม่สะดวกมาด้วยนะครับหรือถ้าหากว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรสายด่วนกรมทางหลวงได้
อืม
เบอร์โทรฟรีด้วยโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย หนึ่งห้าแปดหก
ครับผม
หนึ่งห้าแปดหก ครับ
อา